สวัสดีครับ ผม Kon Accord inspire คลิปนี้จะมานำเสนอเรื่องการตั้งค่านาฬิกาของ inspire UC1 กันนะครับ การตั้งค่าของรถ inspire UC1 ให้เป็นเวลาเทียบเท่าเวลาจริงนะครับ ตอนนี้เรามาดูเวลาของรถคันนี้นะครับ นาฬิกาแสดงอยู่ที่ 1:05 น.นะครับ เรามาดูที่เวลาจริง เวลาจริงตอนนี้จะเป็น 16:16 น.นะครับ ซึ่งเวลาของตัวรถไม่ตรงกับเวลาจริงนะครับ การตั้งค่านาฬิกานะครับ ให้กด 3 ปุ่มนะครับ ก็จะมีปุ่มนี้ปุ่มที่ 1นะครับ ปุ่มที่ 2 ปุ่มที่ 3 3 ปุ่มนี้ให้กดพร้อมกันเพื่อเข้าสู่เมนูของการตั้งค่าหน้าจอ Navigator inspire UC1 ผมขออนุญาตเปลี่ยนมือจับกล้องนะครับ เพื่อความถนัด ปุ่มนี้ปุ่มที่ 1นะครับ ปุ่มที่ 2 คือปุ่มนี้ ปุ่มที่ 3นะครับ 3 ปุ่มนี้กดแช่พร้อมกันค้างไว้นะครับ
斜め右です。
ก็จะมาที่หน้าจอนี้นะครับ กดปุ่มสีเหลืองบนสุด ก็จะเข้าสู่เมนูของการตั้งค่าหน้าจอ Navigator inspire UC1 นะครับ ก็จะมีการตั้งค่าต่างๆนะครับ มีเมนูให้เลือก ส่วนการตั้งค่าวิทยุ ให้มาดูที่เมนูด้านขวามือนะครับ ปุ่มนี้นะครับ ปุ่มที่ 3 จากล่าง ก็จะเข้ามาสู่ที่เมนูย่อยนะครับ ให้กดไปที่เมนู GPS ตัวนี้นะครับ ตอนนี้ก็จะเข้ามาสู่เมนูของการตั้งค่านาฬิกานะครับ บนสุดก็จะเป็นเวลาของ GPS นะครับ ก็จะเป็น 3:08 น.ส่วนคริสตศักราชเดือนและวันตัวนี้เราไม่ต้องไปสนใจนะครับ เพราะว่าเราต้องการแค่ตั้งค่าตัวนาฬิกาเฉยๆนะครับ ส่วนตัวนาฬิกาของตัวรถจะเป็น 13:09 น.นะครับ ที่หน้าจอเล็กนะครับ ตรงนี้มันจะแสดงแค่ 12 มันจะไม่มี 13 นะครับ ก็คือ 1.0809 ตรงนี้นะครับ ซึ่งจะต่างจากเวลาจริง เวลาจริงนี้ 16.19 อันนี้ 13.09 ก็แสดงว่าไม่ตรงเวลาจริงนะครับ การตั้งนาฬิกา จะมีปุ่มอยู่ 3 บรรทัดนะครับ ตัวบนสุดจะเป็นการตั้งค่าวันนะครับ 1 วัน 2 วัน 3 วัน ตัวนี้ให้เราข้ามไป เราไม่ต้องไปปรับนะครับ ตัวที่ 2 ตัวกลางจะเป็นตั้งค่าชั่วโมง 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงนะครับ บวกลบ ล่างสุดจะเป็นการตั้งค่านาทีนะครับ ให้เราเลือกกดที่ปุ่มกลางและปุ่มล่างนะครับ เวลารถ 13 10 นาที ดูเวลาจริงอีกครั้ง 16:20 นะครับ นั้นแสดงว่าเราต้องบวกเวลาเข้าไปนะครับ บวกอีก 3 นะครับ เพื่อจะให้มันเป็น 16 ส่วนนาทีก็บวกอีก 10 นะครับ เพราะเมื่อกี้ 16.20 นะครับมันก็บวกเข้าไป กดเพื่อให้เวลามันตรงกับเวลาจริงนะครับ เมื่อเสร็จแล้วกดปุ่มล่างสุด ตอนนี้เวลาตัวรถจะเป็น 16:21 ดูเวลาจริงอีกครั้งครับ ตรงกับเวลาจริงแล้วนะครับ 16:20 นะครับ แต่เวลาหน้าจอเล็กยังไม่เปลี่ยน ตรงนี้เราจะกลับมาตั้งอีกทีนะครับ ตัวนี้ได้แล้วก็กดยืนยันนะครับ ลองกลับมาดูอีกทีหนึ่ง 16:21 16:21 โอเค ตรงนะครับ ยืนยันไปทีหนึ่งถอยกลับไปนะครับ กลับสู่หน้าจอเมนูปกตินะครับ มาสู่เมนูปกตินะครับ ตอนนี้หน้าจอเล็กยังไม่เปลี่ยนนะครับ วิธีการให้นาฬิกาที่หน้าจอเล็กตัวนี้เปลี่ยนให้ตรงเวลาจริงนะครับ กดปุ่มนี้ครับ หน้าจอก็จะมาที่เมนูตัวนี้นะครับ กดปุ่มซ้ายมือบนสุดตัวนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมี เป็นเมนู4หน้านะครับ 1/4 ให้เรากดไปที่หน้า 3/4 นะครับ 2 3 มาที่เมนูตัวนี้นะครับ ปุ่มที่2จะเป็นการตั้งค่าตัวรถให้ตรงกับ GPS นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ก็ยังไม่เปลี่ยนนะครับ ปุ่มที่3ตัวนี้ก็คือการตั้งค่าฤดูร้อนฤดูหนาว กดไปที่ฤดูหนาว นะครับ 3แล้วก็กดกลับมา ที่ฤดูร้อนนะครับ 4:23 น.ตรงกันแล้วนะครับ 16:23 นะครับ ตรงแล้วครับ การตั้งค่า เวลา เรียบร้อยครับ ก็ตอนนี้เวลารถตรงกับเวลาจริงแล้วนะครับ เรียบร้อยครับ ส่วนของใคร ที่ เมื่อกด จะตั้งค่าหน้าจอตัวเล็ก เมื่อกดปุ่มนี้แล้ว หน้าจอจะขึ้น ผมทำให้ดูนะครับ สมมติเมื่อตั้งค่าเวลาเสร็จ จะมาปรับเวลาตัวเล็ก กดไป และเจอหน้าจอแบบนี้ เหมือนกันนะครับ ตรงนี้จะเป็นหน้าจอ แบบเรียบง่ายนะครับ กดปุ่มนี้ นะครับ ก็จะมาเหมือนกัน กดไปบนสุดก็คือ ตั้งเวลา GPS ก็กด ตกลง นะครับ เวลาตาม GPS กดเป็นเวลาฤดูร้อน นะครับ 14:24 ตรงนะครับ เรียบร้อยครับ การตั้งค่า นาฬิกา ของรถ inspire UC1 เสร็จสมบูรณ์ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ